มาเด้อมาเด้อพ่อแม่พี่น้องเอาเอาเอ้ย ตำบักกล้วยเตดเจ้า
แม่
ตำบักกล้วยเตดใส่มาม่าตำมาม่าใส่บักกล้วยเตด
น้ำตาลน้ำตาล แตก
ยังคือเลยเจ้า
โอ้ยเจ้าสีกะ
มะ ส้ม ซาปะห้าจ้อยย้อยๆแบบเนาะโอ้โอ้เหมาะ
ปลาเพชรก้อนขี้บุ้ย
อืม มาม่า เคยว่า กินปิ้งนี่มากินกันเนี่ย กิน
หยัง
กินปิ้ง
อีกละ
นะ
เลย ไปไปหายาย
มีจิ้นด้วยกินปิ้ง อืมเหมาะ
น้ำพริกนาเดียไม่ใส่ชูรส นาเดียกินชูรสไม่ได้ เอาเอาน้ำพริก
อืมอืม
เอาเถิดหน่อยมามีอันนี้ให้นาเดียก่อน
ให้มันรสดีอิ่มจะด้วย
รสดีน้อยเดียว โอ้ยจิ้มมามีก็เก็บสิลูก
ตำ ตำน้ำพริกนมข้างนอกบาวเบิ่น
เปิดทำไมไอ้กาตู้เย็นอ่ะ ฮะ เป็ดเป็ด ไฟโดด
มา
ออกมาทำไมเล่า
มากินด้วยกันเด้อพ่อแม่พี่น้องเจ้ามากินตำเต้ด้วยกันใส่พริกแกนเดียวเนาะเผ็ดเนี่ย พริกแกนใหญ่เนาะแกนเดียวแต่ใหญ่ อืม แรงเนาะอาบน้ำเรียบร้อย
โอ้ย ไปเข้าบ้าน ไม่ได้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  เดี๋ยวมันจะหนีบนิ้ว ไปออกไปเร็วๆไปเลย ไปเดี๋ยว